สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บเซตามาและก็อบลุงนะคะ วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆมาดูบ้านเมืองคนญี่ปุ่นในใจกลางเมืองโตเกียวนะคะ ซึ่งที่พวกเรายืนอยู่กันที่นี่ก็คือเขตชินจูกุนะ แต่ว่าไม่ใช่ชินจูกุในย่านที่เพื่อนๆไปช้อปปิ้งกัน ก็เป็นชินจูกุอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวให้เพื่อนๆมาดูว่าชีวิตความเป็นอยู่ของคนเมืองเป็นยังไงบ้างไปกันเลยค่ะ
เขาบอกว่าห้ามจอดที่จอดรถ ห้ามจอดจักรยานนะ ยกเว้นตรงที่เขา มีให้จอดแบบนี้นะ แต่ว่ามีค่าใช้จ่ายนะครับเนี่ย แบบธรรมดากับเป็นเด็กนักเรียนนะ อดาว600 เยนต่อ1 เดือน 1,700 3,400นะ เนี่ยนะครับ
คิดว่าน่าจะมีสติกเกอร์บอก
มีนี่ไง ต้องเสียเงินนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีมาล็อกเองได้เนี่ย เขาก็จะมีเป็นจุดๆอยู่เรื่อยๆนะเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าย่านโยสึยะใช่ไหม
ใช่
อยู่ในเขตชินจูกุนะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราต้องระวังรถจักรยานนะครับเดี๋ยวนี้มันเป็นเลนจักรยาน เห็นไหมคนเขาจะเดิน ด้านซ้าย เดินด้านขวาด้านในนะครับ แต่ว่าจักรยาน
ด้านซ้าย
เป็นจักรยานนะ
เพิ่งเห็นใจกลางเมืองก็มีบอร์ด
ใจกลางเมืองก็มีบอร์ดนะครับ นี่นะครับที่เป็นแบบ ที่จอดจักรยานใช้โซลาร์เซลล์ด้วยนะ แต่ว่า
ล็อกล้ออะไร
อันนี้ต้องเสียตังค์นะครับ
อ๋อวิธีการล็อกล้อหรือเปล่า
ไม่อะ
เพิ่งเคยเห็น
ชื่อร้าน
อันเนี้ยขายพวกของออร์แกนิกอ่ะ อันนี้ก็คือเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตสำหรับออร์แกนิกนะคะ เพิ่งเคยเห็นใน โตเกียวจริงๆมันอาจจะมีแหละแต่เราไม่ค่อยได้เข้ามานะคะ สำหรับคนที่แบบขี้แพ้หรือว่าคนที่ concern เกี่ยวกับเรื่องวัตถุดิบนะ
ขี้แพ้
ขี้แพ้หมายถึงแพ้อาหารอะไรอย่างเงี้ยแพ้พวกสารเคมีไง
ไม่ใช่ว่าขี้แพ้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช้สออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> อันนี้ก็มันก็มีพวกร้านรวงเยอะแยะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นเขตเมืองนะ ร้านนี้เรียกว่าโชคิโตเกียว ขายช็อกโกแลตนะ
ช็อกโกแลต ไอซ์ซอเบ อันนี้ก็เป็นร้านเขาเรียกอะไรอะซูเปอร์มาร์เก็ตแบบโบราณนะคะ ที่ไม่ค่อยหาพบเจอได้ง่ายๆนะคะ นี่แปลกใจมากอยู่ริมถนนเลย ก็ขายผลไม้นะคะ ต่างๆ แล้วก็รับส่งของคุโรเนโกะด้วยนะคะ อันนี้เราก็เลี้ยวเข้าซอยมาแล้วนะคะ ที่เราเดินเมื่อกี้ก็คือเป็นถนนหลักที่อยู่ติดกับสถานีรถไฟเนาะอันนี้เราก็เลี้ยวเข้าซอยมาค่ะ อันนี้เป็นร้านขายเต้าหู้
เออแปลกดีนะ
นะคะเป็นร้านที่เขาทำเต้าหู้ขายนะคะ ก็ไม่ค่อยเห็น <laughs> เท่าไหร่ การที่ได้มาเดินในตัวเมืองแต่ว่าเป็นโซนที่อยู่อาศัยมันก็แปลกตาไปอีกอย่างเนาะอบลุง
จะบอกว่าวันที่เราถ่ายเนี่ยก็เป็นวันที่ไต้ฝุ่นหมายเลข10ไฮเชียนนะ เตรียมจะ เข้าฝั่งทางตอนใต้ของญี่ปุ่นนะครับก็จะเห็นว่าที่โตเกียวเนี่ยจะเริ่มมีเมฆเยอะแล้วนะครับ ก็
เขาจะเลี้ยวคนนี้นะ
พ้นอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ อันนี้เขตบ้านคนนะก็จะเงียบๆหน่อย ก็จะมี commercial บางส่วนนะครับที่เขาเปิดเป็น เหมือนเป็นแกลเลอรี่นะหมายถึงว่าเป็นร้านรวงต่าง
หิมะหิมะ
ๆนี่เปิดเป็นร้านกาแฟด้วยนะ Garage Cafe
ตั้งแต่
อันนี้ก็เป็น Uber Eats สมัยโบราณนะ
บ้า
เดี๋ยวพาไปดูหน่อยใกล้ๆ เวลาเขาส่งอาหารนะครับเนี่ย ให้ดูนะเขาจะมี โชคไว้ให้ไม่ให้กระเทือนนะครับเนี่ย มีโชคด้วยนะ ส่วนอันนี้เป็นตัวประคองนะครับ ไม่ให้มันเอียงนะ นี่ เป็นภูมิปัญญาคนสมัยก่อน ที่เวลาเลี้ยวแล้วไม่ให้อาหารเททิ้ง
ความ balance
ไม่ให้เทกระจาด
เพราะว่าช่วงนี้ การส่งอาหารเดลิเวอรี่ได้รับความนิยมนะ
ใช่ช่วงโควิดนะครับ อันนี้ก็เหมือนเป็นแมนชั่นนะอพาร์ตเมนต์ นะครับ น่าจะ ทำสวยดีนะครับเป็นสีขาวๆส่วนบ้านนี้เป็นบ้านใหญ่นะ ก็มีรั้วปิดมิดชิดเลยนะครับไม่ค่อยเห็นนะ ในญี่ปุ่นนะครับ รั้วปิดมิดชิดขนาดนี้นะ ที่รอการพัฒนานะครับ ก็ ยังไม่มีใครมาปลูก สิ่งก่อสร้างน่าจะที่แพงพอสมควรนะ อันนี้เป็น
บริษัท
มันเป็นบริษัท
บริษัท
ไม่มีอะไรนะตรงนี้นะ
ก็เป็นที่อยู่อาศัยอันนี้เขาทำมันคืออะไรมันคือกล้องเหรอ กล้องกี่ตัวเนี่ย
ไม่รู้ใช่กล้องหรือเปล่าน่าจะใช่กล้องนะ
กล้องเยอะมาก
อาจจะเป็น สำหรับ ดูแล ผู้ป่วยหรือเปล่าไม่รู้นะ กล้องเยอะเยอะมากเลยนะครับ
แต่กล้อง ใช่
แปลกดีนะ นี่ก็มีนะกล้องเต็มเลย
กล้องหรือเซ็นเซอร์
น่าจะเป็นกล้อง
อันนี้
นี่นะครับ ขับรถเร็วในญี่ปุ่นก็มีนะนี่ให้ดูเป็นตัวอย่าง จริงๆก็ห้ามขับเร็วขนาดนี้นะครับ อันตรายมากนะครับถ่ายให้ดู ว่า คนญี่ปุ่นบางทีก็ไม่ได้ทำตามกฎนะ นี่นะครับตรงนี้ลึกๆก็มีสตูดิโอนะ ก็มีบ้านคนนะครับแล้วก็อย่าง บ้านนั้นเขาก็มีโรงจอดรถนะมีที่จอด ออดี้สวยทีเดียวนะครับ แต่ว่าตรงนี้มีสตูดิโอด้วยไกเอ็น พามาดูบ้านนะตรงนี้นะ เงียบสงบมากเลยนะครับ
อะไรนะอบลุงให้ดูอะไร
เนี่ยนะสายไฟก็มีความ เยอะอยู่นะครับแต่ว่าไม่ยุ่งเหมือนที่กรุงเทพนะครับ แต่ก็มีสายสื่อสารสายอะไรเยอะแยะ
ก็ยุ่งระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ยุ่งมาก
แต่ไม่ถึงกับพันกันเละเทะนะก็ยังพอมีความเป็นระเบียบอยู่
เงียบจริง อันนี้คือบ้านนะ
บ้านจะทำรั้วซะน่ากลัวเลย
อืมจริงๆเอาไว้จอดรถได้ใช่ไหม
เราเลี้ยวซ้ายนะ
เราก็เลี้ยวซ้ายกันค่ะ
ใกล้ถึงแล้ว
อันนี้คือที่จอดจักรยานเหรอ ใต้อพาร์ตเมนต์
พักหนึ่ง
ก็คือเป็นห้องห้องหนึ่งของอพาร์ตเมนต์นะ
จอดในบ้านเลย
แล้วก็เอาจักรยานเข้าไปจอดในบ้านเลย
แปลก
อันนี้ก็เป็นลักษณะอพาร์ตเมนต์ในเมืองนะคะ จอดจักรยานแบบยกล้อเลยนะคะ อันนี้ก็ น่าจะเป็นรถส่งอาหารหรือเปล่า
ใช่เห็นว่าบ้าน นี้แปลกอยู่
อืม
มีเหมือนกาแรงนะ
การแหละ บ้านหรือศาลเจ้าเราว่าศาลเจ้านะ
คือศาลเจ้านี่ไงจริงด้วย
อืม อย่างอันนี้เขาก็ เป็นที่ดินที่เตรียมจะทำบ้านขายนะคะเราว่าคาดว่าน่าจะเป็นบุคคลที่สนใจอยากจะซื้อ
นี่นะราคา58 ล้านก็เกือบ20 ล้านบาทไทย
อืม
มี70 ล้าน ก็ 20 ล้านบาทไทย
อืม ในเขตชินจูกุนะคะ
มีพื้นที่10 ตาราง อ๋อนี่เขา
น่าจะเป็น
เซลล์มาให้ข้อมูล
ใช่ พื้นที่เท่าไหร่เขาบอกไหม
ไม่ได้ดูเราหาไม่เจอ
เป็นวัด
เป็นวัดนะ
อันนี้หรือเปล่า ศาลเจ้านี้หรือเปล่า
ไม่ใช่มันไปขึ้นตรงนี้
นี่นะคะ สัญลักษณ์เป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดหรือเปล่า ไม่รู้เรียกถูกไหม แต่ว่าสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นตามท้องถนนในญี่ปุ่นเนี่ย เขาบ่งบอกว่าให้ชะลอความเร็วนะคะ เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยจะมีคนข้ามนะคะ โดยมากก็คือ จะเห็นสัญลักษณ์เนี้ยก่อนถึงทางข้ามม้าลายนะคะ หรือก่อนถึงแยกที่มันจะต้องชะลอความเร็วนะคะ อันนี้เป็นบริเวณถนนนะ ซึ่งถนนเนี่ยเป็นเนินสูงนะคะ เวลาขับรถนะเขาต้องระมัดระวังนิดนึง จะบอกเพื่อนๆว่าถนนย่านเนี้ยเราไม่เคยมาเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นการมาครั้งแรกเนาะ ว่าชุมชนใจกลางเมืองชินจูกุนะคะ เขาเป็นยังไงชีวิตความเป็นอยู่เขาเป็นยังไง ถ้าดูจากลักษณะตึกบ้านช่องเขานะคะ ก็มีทั้งใหม่และเก่าปะปนกันไปนะคะ ก็ให้ดูตึกรามบ้านช่องของเขานะคะ ก็มีทั้งใหม่และเก่าเนาะ อย่าง บ้านทางขวามือเนี้ย อันนี้ก็เป็นตึกใหม่นะคะ เป็นบ้านคนเลย แล้วก็จอดรถ ในบ้านในตัวบ้านนะคะ มี ที่ปิดชัดเจน ตักผ้าตรงกลาง มีต้นไม้มาปลูกเพื่อพรางสายตานะคะ อันนี้อยู่กันหลายหลัง ก็ค่อนข้างดีนะคะ ที่จอดรถนี้ก็แบบ ไม่ได้ใหญ่มาก ถ้าเป็นรถใหญ่ก็ อาจจะแคบนิดนึง แต่ก็สะดวกดีเพราะว่าจอดรถในบ้าน คนที่รักรถเนี่ยน่าจะชอบเพราะว่ารถไม่เปียกนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าแบบรถจะดัก ค่อนข้างมีฐานะเลยนะเนี่ย ขับรถ แบรนด์หรูๆหลายคัน เนี่ยนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบชุมชนคนในเมืองนะคะ ใจกลาง เรียกว่าใจกลางกรุงโตเกียวเลยก็ได้นะคะ ย่านนี้เรียกว่าโยซึยะนะคะ นี่แน่นอนใกล้ๆที่อยู่อาศัยก็มักจะมีที่จอดรถนะ เหมือนที่เราเคยพูดในหลายๆคลิปนะคะ อันนี้ค่อนข้างสมัยใหม่นะ ที่จอดรถมีเลข4บางที่แบบ ไม่เขาถือตัวเลขเนาะ เขาก็จะไม่เอาที่จอดรถเลข4 เพราะว่าเลข4ในญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ เสียง มันไปออกคล้ายกับคำว่าตายนะคะ 4อ่านว่าชีเขาคล้ายๆกับจีนแต้จิ๋วเนาะ คนจีนแต้จิ๋ว 4ก็ซีแปลว่าตายนะคะ ให้เพื่อนๆดูป้ายข้ามถนนนะคะ ป้ายข้ามถนนน่ารักเชียว เพิ่งรู้ว่าป้ายข้ามถนนเนี่ย แต่ละที่มันลวดลายไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นลายแบบนี้นะ ไม่รู้เพื่อนๆจะได้ยินเสียงเพลงไหมนะคะ เป็นเพลงที่บอกว่าเย็นแล้วให้กลับบ้านได้แล้วนะคะ
ชื่อเพลง
พูดอีกก็ผิดอีก โคยาเกะ ยูยาเกะ
ถูกต้อง
ยูยาเกะ โคยาเกะ มันจะสลับหน้าหลังกันอยู่อย่างเงี้ยละค่ะ
สาวแซ่บเป็นคนไม่เคยจำชื่อเพลงนะ
ใช่ เป็นคนที่จำชื่ออะไรแบบยากมากเลย ให้ดูจะมีสัญลักษณ์ว่าให้จักรยานจอดนะคะ แล้วก็ให้คนเนี่ยหยุดก่อนข้ามนะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่ค่อนข้างอันตรายเหมือนกัน บางทีรถมาเร็วๆนะคะ นี่นะคะ ตามชุมชนนะ แหล่งที่อยู่อาศัยเนี่ย เรามักจะเจอร้านที่มีชื่อว่าลอสัน100นะคะ สัญลักษณ์ก็คือเป็นวงกลมสีแดง แล้วก็มีตัวอักษรสีเขียว แล้วก็มีเลข100นะคะ เป็นร้านที่เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของคนในชุมชนนะ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นป้ายไหมเนาะ ร้านนี้จะเปิด 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ไฮไลท์ก็คือไอเทมนะ 100 เยนค่ะ จะมีแค่บางไอเทมที่ไม่ใช่100เยนเท่านั้น แต่ว่าเป็น100เยนที่ยังไม่รวมภาษีนะคะ อีกหนึ่งความน่ารักของญี่ปุ่นนะคะ บริเวณตู้ไฟหรือว่าตู้โทรศัพท์นะคะ เขาจะมีการวาดภาพหรือว่าเอาสติกเกอร์มาติดนะ ให้ดูทัศนียภาพที่สวยสดงดงามนะคะ โดยเฉพาะอันนี้นะ เขาเขียนว่า Welcome Japan นะคะ จริงๆคือทำเพื่อต้อนรับโอลิมปิกแหละ แต่ว่าปีนี้ก็อย่างที่รู้กันนะว่าไม่ได้จัดเนาะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ก็คือภาพที่เอามาติดตรงเนี้ย ก็คือเป็นภาพที่เด็กๆเขาวาดนะ แล้วก็เขาก็เอามาขยาย ซึ่งเราเห็นภาพเหล่านี้ในเขตชินจูกุนะคะ เหมือนเคยรีวิวให้ฟังไปแล้วเนาะในคลิปทากาดาโนะบาบะนะ อันนี้ก็เหมือนกัน ก็เป็นการจัดการที่ค่อนข้างดีเลยใส่ใจนะคะ
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ